ฟังธรรมะนะฟังไปเรื่อยๆไม่ได้ประโยชน์นะ ต้องลงมือปฏิบัติจริงๆ ตอนหลวงพ่อเด็กๆอายุเจ็ดปี ได้ยินธรรมะ ท่านพ่อลี เรียนที่วัดอโศการาม สอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ตอนเท่านั้น หลวงพ่อเอามาทำทุกวันตั้งแต่เด็กๆไม่เลิกเลย ทำอยู่ยี่สิบสองปีเป็นการฝึกสมาธิ ตอนอายุยี่สิบเก้า ถึงเจอหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อนิดเดียว การปฏิบัตินั้นไม่ยาก ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้ว ต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง ประโยคสำคัญที่เป็นคำสอนจริงๆก็คืออ่านจิตตนเอง ประโยคเดียว ที่ท่านสอน หลวงพ่อก็มาอ่านจิตตัวเอง ทีแรกก็อ่านผิดนะอ่านไม่เป็น ทำผิดอยู่สามเดือน คือทีแรกคิดว่า ให้ดูจิตนะ เราไปดูไปจ้องอยู่ที่จิต ทำจิตให้นิ่งๆว่างๆคิดว่าดี จิตสงบว่างอยู่ ทำไม่ยากเลยเพราะว่าฝึกสมาธิมาเยอะ ได้สามเดือนเพ่งไปกราบหลวงปู่อีกรอบนึง ไปรายงานท่านว่าผมดูจิตเป็นแล้ว ท่านว่าจิตเป็นยังไง กราบเรียนท่านนะโอ้ยจิตมันวิจิตรพิสดารนะ มันคิดนึกปรุงแต่งได้สารพัด แต่ผมสามารถฝึก จนมันสงบนะไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง หลวงปู่บอกว่าผิดแล้ว ให้ไปดูจิต ไม่ใช่ให้ไปปรุงแต่งจิตไปดัดแปลงจิต จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง เราไปทำจนมันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ทำผิดแล้วล่ะไปทำใหม่ เนี่ยครูบาอาจารย์รุ่นก่อนนะ จะสอนแบบโหดมากเลยสอนคำสองคำเท่านั้น รอบแรกที่ท่านสอนนะก็มีประโยคสั้นๆนะ ให้ไปอ่านจิตตนเอง ครั้งที่สองคือจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง ให้ไปรู้มันนะให้ไปอ่านมันไม่ได้ให้ไปบังคับ ไม่ได้ให้เราไปแต่งจิตเองให้ว่างๆ นี่พอได้หลักของการดูจิต หลวงพ่อก็ให้จิตมันทำงานไปตามธรรมชาติ จิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจิตมันก็ออกรู้อารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เดี๋ยวจิตไปรู้รูป เดี๋ยวจิตมันก็ไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรส ไปรู้สัมผัสทางกาย ไปคิดนึกทางใจ เห็นจิตมันทำงาน ท่านบอกจิตมันมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง ให้เราอ่านเราตามรู้ตามเห็นอย่างที่มันเป็น ถ้าเราสติยังไม่ไว นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบอารมณ์แล้วเนี่ย เราไม่รู้ทัน ตรงที่กระทบ จิตมันจะเริ่มทำงาน อย่างเป็นเห็นรูป ที่ชอบใจขึ้นมา ก็เกิดความรู้สึกชอบใจ ไปเห็นคนที่เราเกลียดเนี่ย เราก็เกิดความรู้สึกโกรธขึ้นมาเกลียดขึ้นมา ไปเห็นคนที่เรารัก ชอบ มันก็เกิดความรู้สึกชอบขึ้นมาเกิดรักขึ้นมา ในความเป็นจริงนะความรู้สึกทุกชนิดนะ ไม่เกิดชั่วคราวเท่านั้น อย่างเราเกลียดใครสักคนนะเราบอกโอ้ยเราเกลียดมาหลายสิบปีแล้ว อันนั้นไม่จริงหรอก อย่างเราโกรธเราเกลียดใครสักคน แล้วเราเกิดไปคิดถึงเรื่องอื่นนะไม่ได้คิดถึงไอ้คนเนี้ย ความรู้สึกโกรธความรู้สึกเกลียดก็ดับไปแล้ว แต่ถ้าเราทำเหตุเราไปคิดถึงมันใหม่มันก็โกรธใหม่ เมื่อไม่มีหรอกนะว่าใครจะโกรธคนอื่นได้เป็นปีๆไม่มีหรอก หรือบางคนอกหัก บอกเศร้าใจมาเป็นปีเลย อันนั้นไม่จริงหรอก เวลาอกหักนะแล้วไปที่อื่นนะ อย่างสมมติว่า อกหักกำลังเศร้าใจเดินอยู่ในสวนสาธารณะ ผู้ร้ายเขาไล่ยิงกันมาตำรวจกับผู้ร้ายไล่ยิงกันมา เราตกใจ ขณะนั้น ลืมเรื่องอกหักไปแล้ว แม้ความรู้สึกอกหักก็อยู่ชั่วคราวอีกแล้ว ถ้าเราคิดถึงแฟนเรามันก็อกหักขึ้นมาอีกถ้ามัวแต่ไปคิดเรื่องอื่นมันก็ไม่อกหัก หรือความรักก็เหมือนกัน เราบอกว่าเรามีความรัก นิรันดร ที่จริงเรารัก ตอนที่เราคิดถึงคนที่เรารักเท่านั้น ถ้าขณะเรามีความรักนะเราไปเห็น ศัตรูของเราเนี่ย ความรู้สึกรักในขณะนั้นหายไปเกิดความรู้สึกโกรธแทน เนี่ยเราจะให้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำงานไปตามธรรมชาติ แล้วมันเกิดความสุขเกิดความทุกข์ เกิดกุศลเกิดโลภโกรธหลงอะไรนะ เราค่อยเห็นมัน ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต ตาเห็นรูป จิตก็เกิดสุขบ้างเกิดทุกข์บ้าง เกิดกุศลบ้างอกุศลบ้าง ให้เรามีสติตามรู้ หูได้ยินเสียง จิตใจเราก็มีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง เกิดกุศลบ้างอกุศลบ้าง ให้เรามีสติ ตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของใจตัวเอง จมูกได้กลิ่นนะลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส ก็เกิดความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์บ้างนะ เกิด กุศลบ้างเกิดโลภโกรธหลงบ้าง เราไม่ห้าม นะ อันแรกเลยไม่ห้ามการกระทบอารมณ์อันที่สองกระทบอารมณ์แล้วจะเกิดความรู้สึกอะไรเราก็ไม่ห้าม เกิดความสุขก็ให้รู้เกิดความทุกข์ก็ให้รู้ เกิดกุศลก็ให้รู้เกิดอกุศลโลภโกรธหลงก็ให้รู้ไป เนี่ยตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นที่ใจให้มีสติรู้ รู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ แล้วจิตใจของเราก็กระทบ ธรรมารมณ์ธรรมารมณ์เป็นอารมณ์ที่จิตใจไปรู้เข้า อย่างเราเกิดความคิดเนี้ยมีความคิดเรื่องนี้ขึ้นมา จิตใจเราก็ปรุงแต่งเกิดความสุขบ้างเกิดความทุกข์บ้าง เกิดกุศลบ้างโลภโกรธหลงบ้าง เนี่ยจิตมันกระทบความคิด หรือบางทีเรานั่งอยู่ ไม่ได้คิดอะไร อยู่ๆสัญญาเก่า มันผุดขึ้นมาความจำเก่าๆมันผุดขึ้นมา คิดถึงคนคนหนึ่งเห็นหน้าคนหนึ่งโผล่ขึ้นในใจเราโอ้ยคนนี้นะเกลียดที่สุดเลย ตอนนั้นเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้อยู่กับเรา ในใจเราเกิดจำเขาขึ้นมาได้ โทสะเราก็เกิด ไหมใจเรามีความเปลี่ยนแปลง แม้เวลาจิตไปรู้ธรรมารมณ์นะ จิตก็เกิดความเปลี่ยนแปลง ก็ให้มีสติตามรู้ไม่ไปห้ามมัน คำว่าธรรมารมณ์เป็นคำที่กว้างมากนะ คือทุกอย่าง ที่รู้ด้วยใจ ที่รู้ด้วยใจเป็นธรรมารมณ์ทั้งหมดเลย รูปบางอย่างรู้ด้วยใจ อย่างเราหลับตานะ แล้วร่างกายเราเคลื่อนไหวเรามองไม่เห็นนะ แต่เรารู้ได้ใจว่าเรากำลังเคลื่อนไหวเนี่ย รูปอย่างนี้ก็เป็นธรรมารมณ์ รูปยืนเดินนั่งนอนเนี่ยรู้ได้ใจเป็นธรรมารมณ์ เป็นสิ่งที่รู้ได้ใจ นามธรรมทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นธรรมารมณ์รู้ได้ใจ อย่างโลภโกรธหลงสุขทุกข์เนี่ยเป็นธรรมารมณ์รู้ได้ใจ เพราะฉะนั้นรูปธรรมนามธรรมทั้งหมด นะรูปธรรมบางอย่างนามธรรมทั้งหมด เป็นธรรมารมณ์ เรื่องราวที่เราคิดนึกขึ้นมา เรื่องอารมณ์บัญญัติ ก็เป็นธรรมารมณ์ สิ่งที่เราคิดเรารู้ด้วยตาได้ไหม เรารู้เรื่องเรื่องที่คิดด้วยตาไม่ได้ รู้เรื่องที่คิดด้วยหูไม่ได้ เรื่องที่เราคิดเนี่ยเรารู้ด้วยใจ งั้นเรื่องราวที่เราคิดเนี่ยเป็นธรรมารมณ์ งั้นธรรมารมณ์มันจะกว้างนะ มีตั้งแต่รูปธรรมบางอย่างนามธรรมทั้งหมด สมมติบัญญัติทั้งหมด อีกสิ่งหนึ่งที่ จัดเป็นธรรมารมณ์นะคือนิพพาน เรารู้นิพพานด้วยใจไม่ใช่รู้ด้วยตาไม่ได้รู้ด้วยหู ไม่ได้รู้ด้วยจมูก ไม่มีใครเอาจมูกไปดมนิพพาน รู้ด้วยใจ เวลาเราภาวนานะว่าใจเรากระทบกับธรรมารมณ์ เราเกิดความรู้สึกสุขให้รู้ทันเกิดรู้สึกทุกข์ให้รู้ทัน เกิดกุศลเกิดอกุศลให้รู้ทัน อย่างเรานั่งสมาธิเนี่ย ใจเราสงบ ใจเราสงบก็ให้รู้ทันว่าตอนนี้สงบ เรานั่งสมาธิไป ใจเราฟุ้งซ่าน ให้รู้ว่าฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ไปพยายามทำให้สงบนะ งั้นอย่างพวกเราจำนวนมากบอกนั่งสมาธิแล้วไม่สงบทันทีเลยมันนั่งผิดอ่ะ นั่งอยากสงบมันไม่สงบหรอก เหมือนเราอยากนอนหลับนะมันไม่หลับหรอก นะยิ่งกลุ้มใจหนักเข้าไปอีกนอนไม่หลับ จิตก็เหมือนกันเราไปภาวนาเราอยากสงบนะแล้วมันไม่สงบหรอกยิ่งโมโห หงุดหงิดตัวเองมากขึ้นไปอีก งั้นเรานั่งสมาธิหรือเราเดินจงกรมนะ อย่าไปมุ่งที่สงบ แต่มุ่งที่รู้ทันความรู้สึกของตัวเอง เรานั่งสมาธิไปจิตใจเราฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่าน นั่งสมาธิไปจิตใจเราสงบให้รู้ว่าสงบ นี่พอมันฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านแล้ว เกิดรำคาญใจ หงุดหงิดรำคาญ ให้รู้ที่รำคาญที่หงุดหงิดนี้ มันเปลี่ยนอารมณ์นะ ทีแรกเราจะนั่งสมาธิอยากสงบอ่ะแล้วไม่สงบ ใจมันฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านเนี่ยกลายเป็นของถูกรู้ จิตไปรู้ว่าตอนนี้ฟุ้งซ่าน นะ ถ้าอย่างนี้นะความฟุ้งซ่านจะดับทันทีเลย แต่คนทั่วไปพอฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากำลังฟุ้งซ่าน คิดว่าทำไงจะสงบทำยังไงสงบนะ ยิ่งฟุ้งซ่านกว่าเก่า ยิ่งหงุดหงิดยิ่งรำคาญเรียกฟุ้งซ่านแล้วก็รำคาญใจ ฟุ้งซ่านเรียกว่าอุทธัจจะ รำคาญใจเป็นกิเลสอีกตัวหนึ่งชื่อกุกุจจะ ฟุ้งซ่านมันเป็นโมหะ พอฟุ้งซ่านเกิดแล้วเราก็หงุดหงิด อันนี้เป็นโทสะเห็นไหมจิตมันทำงานต่อกันนะ เป็นช็อตช็อตไปเรื่อยๆเราไม่ห้าม จิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน ถ้าเกิด อยากหายฟุ้งซ่านรู้ว่าอยาก เนี่ยรู้ทันจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆอย่างที่มันกำลังเป็น จิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน ไม่ชอบรำคาญ รู้ว่าไม่ชอบรู้ว่ารำคาญ อยากให้ จิตสงบ ไม่อยากฟุ้งซ่านรู้ว่าอยากสงบรู้ว่าไม่อยากฟุ้งซ่าน เนี่ยคือการอ่านจิตตนเองนะ จิตมันก็ทำงานไปตามธรรมชาติแหละ แล้วมันก็ปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วไปตามเรื่องของมัน หน้าที่เราอ่านจิตใจตัวเองให้ออก กระทบ อารมณ์แล้วเนี่ย กระทั่งนั่งสมาธินะ ก็ต้องรู้ทัน นั่งสมาธิแล้วจิตใจฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เราก็รู้ว่าอ๋อจิตมันฟุ้งซ่านเราเป็นแค่คนดู พอฟุ้งซ่านแล้วเรารำคาญใจ เราก็รู้ว่ารำคาญใจเนี่ยรู้ไปทีละขณะทีละขณะ และถ้าหากเรารู้อย่างแท้จริงนะ สติของเราถูกต้องแท้จริง ทันทีที่เราระลึกรู้สภาวะของกิเลส เราไม่ต้องดับกิเลส กิเลสจะดับเองทันที อย่างเวลาเราโกรธเนี่ยแล้วเราเกิดนึกขึ้นได้เฮ้ยตอนนี้โกรธนะ เนี่ยความโกรธจะดับทันทีนะไม่ต้องดับ เพราะฉะนั้นการดูจิตนะ เราไม่ได้ดูเพื่อละกิเลสนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่มีสติรู้ทันจิตใจตัวเองนะ มันไม่มีกิเลสจะให้ละ เพราะฉะนั้นเราเจอกิเลสนี่เรื่องเล็กมากเลย มีสติรู้ปุ๊บกิเลสดับเองเลย ไม่ต้องหาทางละกิเลส อย่างเวลาจิตใจเรามีราคะ เกิดความต้องการทางเพศรุนแรงอะไรอย่างนี้ คนภาวนาไม่เป็นนะอย่างพวกพระบวชใหม่ๆภาวนายังไม่เป็น จิตมีราคะพยายามข่มมันพยายามข่มพยายามห้ามมันนะ แต่ถ้าเราดูจิตเป็นนะจิตมีราคะเราจะเห็นเลยราคะเนี่ยมันผุดขึ้นมานะราคะไม่ใช่จิต ราคะเป็นความรู้สึกอันหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในจิต ไม่ใช่จิตหรอกจิตเป็นแค่คนเห็น เนี่ยถ้าจิตเรามีสติรู้อย่างนี้ปั๊บนะ ราคะดับทันทีเลย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เราไม่ละกิเลสนะ กิเลสมันดับเองเพราะเรามีสติ จิตมีราคะรู้ว่ามีราคะนะสติจะดับเองอย่าถ่ายรูปนะ กวนสมาธิ นะ ค่อยๆฝึกนะฝึกไปเรื่อยๆ อย่างพอหลวงพ่อบอกไอ้หนุ่มหนุ่มคนนั้นบอกอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะอะไรเงี้ย รู้สึกไหมใจเราที่กำลังตั้งใจฟังธรรมนะฉกไปหาเขาทันทีเลยไม่ใครว่าใครว่าอะไรนะเห็นไหมใจเราวอกแวกเลย ทำยังไง ใจมันวอกแวกรู้ว่าใจมันวอกแวกไปแล้ว ไม่ใช่ว่าอุ๊ยมันอยากไปรู้แล้วนะ อย่าไปอยากอย่าไปอยากดูอย่าไปอยากดูว่าคนไหนถ่ายรูปอะไรเงี้ย ไอ้นี่ไม่ใช่นะ ใจมีความอยากรู้เฮ้ยใครนะอยากดูแล้วอยากหันไปดูนะรู้ทันใจที่อยาก นะ เพราะฉะนั้นหัดรู้ตัวนี้บ่อยๆนะรู้ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะพบว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยาก หลวงปู่ดูลบอกการปฏิบัติไม่ยาก ยากเฉพาะคนที่ไม่ได้ปฏิบัติหรอก ถ้าเราหัดปฏิบัติไปมันก็ไม่ยากหรอก อย่างโกรธเรารู้ว่าโกรธยากไหม ไม่ยาก แต่คนไม่ปฏิบัตินะเวลาโกรธเนี่ยมันจะไปสนใจสิ่งที่ทำให้โกรธ มันไม่สนใจว่าจิตกำลังโกรธเห็นไหม มันไม่ได้ยากอะไรเลย อย่างเราขับรถอยู่นะคนมาขับปาดหน้าเราในเมืองไทยนี่เยอะนะชอบขับรถปาดหน้า จิตมันก็เกิดความโกรธ พอจิตมีความโกรธเนี่ยคนทั่วไปทำยังไงจะไปดูไอ้คันนี้ปาดเราเดี๋ยวเราจะไปปาดคืนมันแก้แค้น นะ เนี่ยคนทั่วไปมันจะเป็นอย่างนั้น แต่เราสำหรับพวกเราเป็นนักปฏิบัตินะเราถูกปาดหน้าปุ๊บใจเราโกรธ เราเห็นใจกำลังโกรธเราไม่สนใจไอ้คนโน้นแล้ว มันปาดหน้านั้นเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้มันไม่ได้ปาดแล้ว แต่ตอนนี้ปัจจุบันของเราคือเราโกรธ เนี่ยหัดรู้อย่างนี้นะ คนทั่วไปมันสนใจออกข้างนอก อย่างได้ยินเสียงเพลงเพราะๆนะ ถ้าอายุเยอะๆนะได้ยินเสียงเพลงสมัยเราเป็นหนุ่มเป็นสาว กำลังจีบสาวอะไรโอ้ยเพลงนี้ได้ยินแล้วแหมมันซาบซึ้งถึงใจ คนทั่วไปมันจะไปคิดถึงอดีต ในขณะที่เรานักปฏิบัตินะ เราได้ยินเสียงเพลงนี้ใจเรา รู้สึกมีความสุขกับอดีตเรารู้ทันใจที่กำลังหลงอดีตอยู่ นะ หัดอย่างนี้นะ หูได้ยินเสียงนะตาเห็นรูปความรู้สึกเกิดที่จิตใจรู้ทันหูได้ยินเสียงความรู้สึกเกิดที่จิตใจรู้ทัน จมูกได้กลิ่นความรู้สึกเกิดที่ใจรู้ทัน ถ้าเราได้กลิ่นเหม็น จิตใจจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ใครว่าได้กลิ่นเหม็นจิตใจมีความทุกข์ยกมือขึ้นสิ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าสอนนั้นถ้าเราได้กลิ่นที่ไม่ชอบใจเราจะมีความทุกข์บางคนเหม็นนะ บางคนตัวเหม็นเนี่ย แต่ว่าแฟนตัวเองอ่ะคุ้นกับกลิ่นเนี้ย ถ้ามันไม่มีกลิ่นนี้นะรู้สึกไม่มีความสุขนะ พอได้กลิ่นอย่างนี้แล้วมีความสุข บางคนนะบ้านอยู่ริมคลองแล้วคลองมันมีน้ำเน่าๆได้กลิ่นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอ่ะ แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นซะนานเลยวันหนึ่งได้กลิ่นอย่างนี้ขึ้นมานะมีความสุขนะ มันเป็นกลิ่นที่ชอบใจนะ หอมเหม็นนะ ไม่มีสภาวะที่จริงๆนะ หอมกับเหม็นเนี่ย ไม่ใช่สภาวะธรรม ไม่ใช่สภาวะธรรม อย่างทุเรียนเนี่ย หอมหรือเหม็น ไหมบางคนบอกหอมบางคนบอกเหม็นนะไม่ใช่ของจริงนะ งั้นความหอมความเหม็นอยู่ที่ชอบไม่ชอบ เราได้ได้อารมณ์ที่ชอบใจ ราคะมันจะเกิดได้อารมณ์ที่ไม่ชอบใจโทสะมันจะเกิด อย่างบางคนเห็น อะไรที่มันไม่สวยเห็นอะไรรกรุงรังอะไรเงี้ย แต่มันเคยอยู่ตรงนั้นมีความสุขอ่ะ พอไปเห็นภาพอย่างนั้นมันมีความสุขอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ดีของคนคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่อารมณ์ที่ดีของอีกคนหนึ่ง แต่ว่า ราคะมันจะเกิดนะเมื่อเรากระทบอารมณ์ที่ดีสำหรับเราที่พอใจ อารมณ์ เรียกอิทธารมณ์ อิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ชอบใจ เวลาเรากระทบแล้วเราจะเกิดความสุข อนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจกระทบแล้วไม่มีความสุขมีโทสะ อารมณ์อะไรจะกระทบ ห้ามไม่ได้ อย่างเรามีจมูกเนี่ย จะได้กลิ่นหอมหรือจะได้กลิ่นเหม็นเราเลือกไม่ได้ แต่พอมันกระทบอารมณ์แล้วนะ มันเกิดความรู้สึกอ่ะเกิดสุขเกิดทุกข์ เกิดยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจให้คอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจตรงนี้นะ มันกระทบอารมณ์ที่เราพอใจเราก็มีความสุข เราก็เกิดราคะอยากให้มันอยู่นานๆกระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจเราก็เกิดความทุกข์ เราก็อยากให้มันหมดไปเร็วๆมีโทสะไม่ชอบ นะ งั้นเวลามีความสุขนะราคะมันชักจะตามหลังมาแทรกเข้ามา เวลามีความทุกข์นะโทสะมันจะแทรกเข้ามา งั้นกิเลสมันแทรกตัวตามเวทนานะ แทรกตัวตามความสุขความทุกข์ แล้วความสุขความทุกข์มันมาจากไหน มันมาจากการกระทบอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์กระทบอารมณ์อย่างนี้มีความสุขกระทบอารมณ์อย่างนี้เป็นทุกข์ งั้นผัสสะเนี่ยนะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ เวทนาก็จะทำให้เกิดกิเลสทำงานต่อไปมีกิเลสแทรก แล้วเกิดอยากถ้าราคะเกิดนะก็อยากได้อยากมีอยากเป็น อยากให้คงอยู่ ถ้าโทโทสะแทรกก็อยากให้หมดไปสิ้นไป เสียงหมดแล้วแค่เท่านี้นะ